เฮ้ยแม่งเวลสามเอง
ฮะฮะฮะมึงเพิ่งเวลสามอ่ะมึงเพิ่งเวลสาม
นั่นแหละกูให้
เว้ย เอาจริงเหรอจะบุกเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โอ้ my god โอ้
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
my god โอ้ my god ในป้อมในป้อมในป้อม
โอ้ย
ถอยดิ
ถอยทำไมกูมีบ๊อบดูดเลือด
เอาจริงเหรอเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่นะนาคอส
ขอหน่อยขอหน่อยโอ้ยอะไรมึงเนี่ยอ่ะฮะ
เอาไอ้เฮ้ย
โอ้โหโอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายจะตาย
นี่อ่ะ
เออเพียว
สโลให้
เออเอาไปกิน
อ่ะสตาร์อีกรอบนึง
อ่ะเอาไปกิน
อ่ะ อ่ะสัตว์ทำท่าหาเรื่องกู คีบคีบยิงคีบตบเออคีบตบเฮ้ย
จะตายจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพียวเพียวมาดิ
จะตายจะตายสัตว์ นั่นแหละลุม นาคอสไปไหน นาคอสโอ้
โอ้ ย เฮ้ยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เหี้ยเหี้ยเหี้ยเชื่อเชื่อเชื่อ
ไม่ทัน
ตายเหี้ยตาย
ช่างมัน
ว่ายมาไฟมา
อ่ะมึงบอกเลย
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องดัตเปอร์เซ็นต์แน่วันนี้มาอยู่กันในเกม อาร์ โอ วี วันนี้มีแขกรับเชิญครับใครครับ
คนครับ
ขอบคุณ
โอเคครับ
Dares
ไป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 
mighty Lu Bu? All that glitters is indeed gold.
ไปเริ่มเลย
ซื้อซื้อวิ่งเร็ว
โอ้โหมาตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับแหม อาจจะได้ยินเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับ
เพราะว่าจะมีพวกเป็ดนะครับมานะครับ
วันนี้เราจะมาโชว์กายโลกรู้ ว่าไผ่เป็นไผ่
ว่าไผ่เป็นไผ่เหรอไผ่เป็นไผ่เหรอ ไปไหนอะ
นี่แน่
อืมมานี่มานี่มานี่
โอ้ โอ้ย ว่ะสุดโปสุดโปในเกมนี้
โอ้ยจะตายโว้ย เฮ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เฮ้ยฟอสบัต อ้าว ฟอสบัตไฟโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฟอสบัตก็คง เฟิร์สบัตคงรู้ผลว่ะ แม่ หน้าที่เราคือแบบโชว์กายหรู ไป
กดครับ
อาตายาสี่เหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
ห่วย
นี่แน่เลื่อนรถไปแปดร้อย
เลื่อนรถไปแปดร้อยกูก็เพิ่มได้
นี่แน่
ทำไรอ่ะ
แล้วรอบนี้รถกี่พัน
พันหนึ่งอ้ออ้อฟักดุด
ปักดุด
ปึ๊บ ไม่โดนเฉีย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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูโชว์
นี่กู
เต็มดอก
นี่กูวิ่งไก่แล้วนั่นไง
ไม่ถ้าไอ้นั่นขี่มันอาวุธไกลกว่า
อย่าเพิ่ง ก็แค่ก็แค่แบบ
ก็แบบว่าโชกะมันเฉยๆเขายังไม่ได้เอาจริงเนาะ นี่เอาจริงยัง
ยังไม่เอาจริงแบบว่าเล่น
ใช
เล่นเฉยๆครับเออมา
่
It's all skill.
เออ
โดฮิว ไอ้เหี้ย หลบอ่ะ
หลบเว้ยหลบเว้ยหลบเว้ย
โอ้ย
หลบเว้ย
เฮ้ยนี่มันเติมตังค์นี่หว่าขี้โกง <laughs> ฉบับโม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาป้อมไปเลย
ป้อมป้อมใหญ่ยิงเบามากบอกให้
ป้อมเอาป้อมเอาป้อมเหรอเอา
เอาเยอะเยอะเยอะ อุ๊บนี่นี่เทคนิคเทคนิคหลบหลัง
เทคนิคเหรอมีเทคนิคเหรอ โอ้ยอย่าเพิ่งดิ รีบเหรอรีบ
ไม่ได้รีบ
มึงรีบฮะเออ
เยอะเยอะ
โธ่อะไรวะทำไมมันตีเบาเลยวะ
ป้อมป้อมใหญ่ตีเบาเบาบอกเลย
ไม่ซื้ออ่ะ
เนี่ยอาวุธเนี่ยมันเพิ่มด้วย
เออใจเย็นดิ
มีตังค์ไหม
หรือเวทอ่ะมันดี
มึงอย่ารีบ
เออเออเออแต่ห้าศูนย์เมื่อไหร่กูตีป้อมมึง
กูอัดคลิปอยู่
โอ้ยอดสี่พันกับสองพัน
ช่างหัวมันเถอะฮะช่างหัวมันเถอะ
อุ้ย
ช่างหัวมันเถอะ
เออหลบหลบหลบ
หลบเหรอหลบเหรอหลบทำไมอ่ะ
อุ้ยเกาะเกาะแม่งช่วยเกาะแม่งช่วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยายมึงอย่าป๊อตมึงอย่าตีป้อม
ได้เลยไม่โชว์ป๊อตอ่ะเล่นเหลือห้าพันแล้ว ตีป้อมเล่นเหลือห้าพัน
เออกูรู้กูเห็นอยู่
มา
อย่าเพิ่ง
รออยู่
อย่าเพิ่งขอ ฮิวมานา ไอ้สัตว์ฮิวดิเออ เขาเรียกว่าโชว์กากก่อนโชว์กากนิดหน่อยก่อน อ่ะ
บอกมึงในป้อมเลยก็ได้นะ ป้อมใหญ่แม่งตีเบาๆ
มาดิมาดิมาดิ ใจเย็น กูพูดเล่น
อ้าวไม่รู้
ไอ้สัตว์กูแพ้
อ่ะเล่นงี้ก็ได้ งี้ก็ได้ ก็แบบว่าไม่ซีเรียสนะครับ
อย่าเพิ่ง ไอ้สัตว์กูเทพ
ดูสกอร์เพื่อนผมว่าเก่งมากครับดูเก่งมาก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแบบคู่
เก่งมาก เอ้ยชวนกูไม่ได้หรอกบอกเลยกูแรงโก
ไอสัตว์ มันแต่มันบอกอะไรแตกต่างวะช่างผมแม่ง
ต้องเล่น silver ก่อน
อย่าเพิ่งกูเล่นนี่
ห้าห้าไปห้าห้า
ไอ้สัตว์แล้วมึงออกไปดิ
เออได้ได้เดี๋ยวกู
โอ้ย
ชวนคนแปะหน้ามาได้ดิโอ
ช่างหัวแม่งเลย
มาเธอเน่ ขาดวันนี้ไม่ได้
Nothing can stop.
ครับเมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ
มา มีปัญหามีเด็กมีเด็กชายตังมารบกวนเดี๋ยวเราไปกลางกันดีกว่านะโซโล่ โซโล่ชอบบุกเดี่ยวแสดงว่ามึงต้องอยู่คนเดียวเจอห้าคนลุมมึงยังเอาตัวรอดได้
โซโล่เว้ย
โซโล่โซโล่หรือโซโล่หรือตายเดี่ยว
ไอสัตว์แล้วกูกดอะไรเนี่ยเออมานี่
นี่
ตีแม่งป้อม เราเป็นสายตีป้อม
ตบ ตบ
ช่วยไปช่วยอลิสดีไหม
ตบ มึงจะเอา support มาทำไมวะ
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอลิสอลิสอลิสจะตาย
ลิสยังไม่ได้โดน damage เลย
เฮ้ยแหลกแหลกแหลกเออ
เฮ้ยถอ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 ยคลิปจะตาย
รู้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  โหอลิสโคตรไม่โดน damage เลยว่ะ ป้อมจะแตกนะข้างล่างนะ
โอ้ยงานบัตเตอร์ไฟมาช่วยแล้วอยู่อยู่อยู่สบายสบายจะไปบอลก่อนไหมฮะติ้งมันเสือก
เออ อะไรวะ <laughs> เออเอาเหอะเมื่อกี้ครับว่าเป็นไอ้ตังนะฮะ
แบบ เอฟเฟกต์
เมื่อกี้มันคือเอฟเฟกต์นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ไอ้นั่นอีก
แอฟครับเอฟเฟกต์อีกแล้วครับ
เฮ้ยระวังมีนาคอส
โอ้ยนาคอสนึกว่านาคอสฝั่งเราใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเย็น
มาใจเย็นเหรอใจเย็น
เฮ้ยระวังมีบัตเตอร์ไฟ
เฮ้ยบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟช่วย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 เออเออช่วยได้ช่วยได้
ช่วยไม่ทัน โดนไอ้นัทติ้งกบอยู่
หายไปไหนวะอีกตัวหนึ่ง มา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 บัตเตอร์ไฟเหรอบัตเตอร์ไฟไม่เคยกลัว
ชาร์จ
ชาร์จเก่งไง
จะตายฮะจะตายจะตาย ถอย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  ไม่ไหวครับ
ตบ ตบ
เลือดเราไม่โอเคครับ เราไม่สนครับเราตีป้อมครับ เราไม่สนบัตเตอร์ไฟครับโอเคครับตีป้อม
เอาครับเสียวเสียวครับโอ้แต่พยายาม เอาไอ้นี่แม่งควาย
ใครใคร
เลนล่าง
ทำไมวะตีดิสโลอะ
เอา first blood แม่งเลย first blood แม่ง
เฮ้ยโหทำไมไม่ให้เพื่อน เดี๋ยวผมขอฮิวก่อนมานาหมด
มี buff แตะแน่นอนใช่ป่ะอันเนี้ย ไม่ใช่มึงเหลือเลือดยี่สิบให้กูนะเว้ยอย่าอย่าเล่นงี้อย่า
เฮ้ยบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ
นานาคอสไปแล้วนาคอสไป
อ๋อเหรอนาคอไปแล้วเหรอ
กลางต่อกลางต่อกลางเราคลอง
เฮ้ยถอยถอยถอย
ถอยแล้วมึง เยี่ยนาคอสฝั่งเราไอ้เหี้ยเหี้ย
นาคอสฝั่งเราเพิ่งมา
เหี้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยนาคอสแล้วเพิ่งมาชิบหาย
ที่จะตายไปข้างหนึ่งแล้วนาคอสเพิ่งมา ไม่ได้ตายไป
นาคอสบอกไล่ตุ๋ยบัตเตอร์ไฟอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปอยู่
กิลเดอร์มาลงเก็บ นาคอสมาลงก็เก็บ
วิ่งก่อนนะวิ่งก่อนวิ่งก่อน เดี๋ยวตบปั๊บ
นี่ช่วยกูด้วยโดนลุมชัดดาว เฮียโดนโดนสับโดนสับ
เอาไปกินโอ้โหมองไม่ทันครับโอ้โหโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยไม่ได้แหลกนี่หว่า
เน็ต
กูโดนตัน ฮะ ฮะฮะฮะเอาเหรอมึงตันกูเหรอ
อุ้ยเอ้ยระวัง
โอ้ยบัตเตอร์
เอ้ยบัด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 
บัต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 เราอะ
เอาว่ะเอาว่ะ
โหอะไรวะบัต
support แม่งมาโหดเว้ย
แล้วพูดเปิดสโลว์ให้คีบด้วยน้ำใจเย็นดิ
ใจเย็นมากเนาะสงสัยเขารีบ
โอ้ยจะตายจะพุ่งตีแรงชิบหายเลย รอครับรอคีบครับไม่ต้องถามว่ารออะไรครับรอคีบครับ
ไป เดี๋ยวเปิดบัฟบวกแม่ง
โอ้ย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 ปุ๊บ
โอ้ยโอ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอา จะตาย
โอ้ยเย้
เฮ้ยถอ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 ย
ไม่รอดไม่รอด
ไม่รอด ไม่รอดนาคอสอยู่มึงไม่รอด เชื่อกูดิ
คุณเหนื่อย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูขอเดี๋ยวมึง คลิปนี้กูไม่เอาลงแม่งเลย
เอาเว้ยเฮ้ยเขาเชียร์เว้ยเขาเชียร์เขาเชียร์เว้ยเขาเชียร์เว้ย
ไอ้สัตว์ก็ที่กูหยุดอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเขาเชียร์เว้ย
เฮ้ยเงียบดิ
เขาเชียร์ โอ้ยยังไม่ไปสามเลย
ทุกคนครับ เอออย่าลืมใส่หูอย่าอย่าอย่าใส่หูฟังนะครับ ไม่
เอาเว้ยเอาเว้ยเอา
ไม่ควรใส่ไม่ควรใส่หูฟังนะ
เอาว่าบูมาโหดมาก
ควรปิดเสียงเอาไว้นะครับทุกคนครับ
ว่าปิดเสียงแล้วนั่งเก้าอี้ในการรับชม
มันมันอุ้ยชิกิดะพูด
โอ้โอ้เฮ้ย
โอ้ my god ถอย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 โอ้โอ้
โอ้ ย
my god
ไอ้เหี้ยกูสู้ตาย
โอ้ my god
สัตว์สู้ตาย
สู้ตายอ่ะสู้ตายเหรอสู้ตายอ่ะ โดนนะโดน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  อะไรอ่ะอะไรเอาตันไปกินนะตันไปกิน คำคำว่าตันอ่ะคำว่าตันอ่ะ
มีเลือดด้วย
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
double tap
โอ้แม่งโคตรคิวเลยสัตว์
แฮชทรี
แม่เทพ
Can give me a challenge.
โอ้สัตว์กูเรียกว่าโคตรคิว
โหอะไรวะ โอ้ยถอย เฮ้ยเงียบได้ไหม โอ้ยจะตายใจเย็น
เดี๋ยวจะโดนชัตดาวน์
วิดเวทพ่องวิดเวทวิดเวทพ่องเออจะตายจะตายถอยก่อน
เอ้ยเอ้ยเพื่อน
โอเคตัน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 โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนนาคอสมานาคอสกิลเดอร์
โอ้ยไม่ไหวตาย โดนนาคอส
กูสู้ตาย
โดนนาคอสตบตูด เออเอา assassin ให้ข้าหน่อย
ไม่ได้คิวเลยได้ แค่ศพเดียว
ใช่เหรอ
เออ ดูแล้วว่าใครเจ็บหมดมาติดตามชม
โอ้ โอ้
ให้
โอ้
ให้โบนัสตายคนเดียวที่เหลือเก็บหมด <laughs> คนร้ายมาก
โอเคครับ
No one can stand against me.
โอ้โหครับ
เอาเอาก็เชียว
ทุกคนครับอย่าลืมลดเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวพ่อแม่ด่านะครับ
มี
I bow to no one.
ไอ้เขาเชียร์เว้ย
เออมาช่วยกูหน่อยดิเออป้าช่วยกูหน่อยกูจะตาย
ตัดไปนะติ้งทำหน้าเก่าอ่ะ
โอเคครับไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าทำไมผมถึงพูดคำหยาบนะเพราะกูอยากพูดครับ
Who can give me
ที่ก่อนหน้านี้ไม่พูดนี่นะครับแต่ครับคลิปนี้อยากพูดครับ ไม่ต้องถามครับว่าทำไมถึงอยากพูดครับเสือกครับ เอ้าไม่ตีกูด้า โดนลาดว่าแล้วทำไมไม่ตีกิลเดอร์
โอ้
ผมไปลาดบัตเตอร์ไฟเขา บัตเตอร์ไฟเขาอยู่ในป้อมแบบโอ๊ยอะไรวะทำไมโดนตีอยู่ในป้อมมึงไปลาดบัตเตอร์ไฟเขา
หวานวะเฮีย
ระวังทำไมวะ
เฮ้ยระวังนะขอลบตีป้อมเว้ย
โอ้ชาติหน้า
โอ้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไอ้น่ะกูตัดอยู่เว้ยกูตัดอยู่
เล่นเหี้ยอะไรวะมึง ไอ้สัตว์แฟนคลับแม่งเยอะ สัตว์สัตว์แฟนคลับแม่งเยอะช่วยกูก่อน
คุยอะไรอ่ะกูตัดไม่อยู่อ่ะกูตัดอยู่อ่ะไม่ต้อง
เหี้ยแฟนคลับแม่งเยอะ ดูไอ้เหี้ยแม่งมาเต็มเลย
เฮ้ย
ไม่หรอกเดี๋ยวคัดก่อนให้นะผมพูด
เสื้อ
ไอ้สัตว์ไม่บอกกูว่ามึงตาย
ไอ้สัตว์แม่งแฟนคลับเยอะ
ไอ้สัตว์มึงไม่บอกกูมึงตายเชี่ยกูจะตาย หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ตบโอเค ตายหนึ่งตายหนึ่งเคเคเคโอ้ โอ้
โอ้
โอเคครับ
ไอ้นี่คนหนึ่ง
คุยอะไรมึงอ่ะ
ใส่อันนี้
ไอ้ตัดคลิปนี้กูไม่เอาลงมาก
กูจะฆ่าทุกคนยกเว้นพี่วิว เป็นการแบบเก็บคิวในเกมครับไม่มีอะไรจะเก็บ เล่นไม่ได้คิวบ่นไปก่อน
แล้วกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยว
เพราะการบ่นเป็นการที่ทำให้เราได้คิว
ไม่เกี่ยว เฮ้ยเอาตันไปกินไป
เราบอกจะฆ่ามันเว้ยแต่สักพักหนึ่งแม่งมากันเป็นคณะ
เออ เออมาทำไมอ่ะมาทำไมวะเออเอากินเอากินไม่ดีเอากินเออเออเอาตาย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 
เงียบเลย
เย็ดแม่กูตัดพอดีคือว่าแล้วแปลว่ามันต้องมีอะไรพิลึกกูตัดพอดี
เล่นอะไรกันวะ โอ้
ชนะยัง
เฮ้ย
อยู่
แฟนคลับแม่งเยอะ
ครับมาแล้วนะครับ
แฟนคลับแม่งเยอะ
แฟนคลับเยอะไหมอ่ะ
แฟนคลับแม่งเยอะ
มันกลับน้อยชิบหาย
อืม ไอ้เชี่ยเดี๋ยวติดเลทกูจัดก่อน
ใครบอก เจ เตรียมตัวหนี อา
โอเคครับมากันใหม่นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้มีการติดเลทนิดน้อยครับก็เลยตัดไปนะครับ
โอวี เตรียมตัวหนี
สิบแปดบวก
เตรียมตัวหนี เด็กก็มันก็จะว่าง่าย
ดูเอ้ย
หุยตัดหุย ดูโซล่าเกมเมอร์เป็นหนึ่งแต่แยกทุกคน
แม่ ไป
หนูได้คิวไปเท่าไหร่วะ
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
แปดเองอะ
คุณเคยได้ตั้งยี่สิบเจ็ดคิว
มึงเก่งมากเลย
ถามพี่หมิวดิวันนั้นเล่นนาวีกับพี่หมิวได้ตั้งยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะ
มึงเก็บมากเลย
ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดวะ
โซล่าเกมเมอร์บอกกูเสียหน้าหมด
คลิปนี้กูจะไม่เอาลง กูสาบานกูสาบานต่อ
บาเจ
เฮ้ยระวังระวัง
คนไทย
ยูเดอร์
กูสาบานต่อคนไทยคลิปนี้กูจะไม่เอาลง
พี่บิวเล่นอีกคนเร็ว เพราะว่าเองจะโหลดไมค์ครับเนี่ยเอาเนี่ยไมค์ครับอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอาเค ที่ไหน นะบอกรหัสลาซาด้าหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ลาซาด้า เอา เฮ้เฮ้อาเลโอเฮ้เฮ้
กูบอกแล้วคลิปนี้กูจะไม่เอาลง
อาเลโอ เกมนี้มีแต่ อาร์ เค โอ และคำหยาบ
อาร์ เค โอ ครับและนี่ออสได้ครับจับท่าไม่ตายครับ
เอเอ อาร์ เค โอเอเอ อาร์ เค โอ เฮ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่น จี ที เอ กัน
จี ที เอ พุ่งเด็ก
ดี เอ ไฟ
เฮ้เฮ้
อาร์ เค โอ เฮ้เฮ้ อาร์ เค โอ เฮ้เฮ้ อาร์ เค โอ เฮ้เฮ้ อาร์ เค โอ เฮ้เฮ้
ว่ามึง
ว้าว
Triple kill
เอ็ม วี พี
กูได้ triple kill
วันนี้ก็มีเกมแค่นี้ก็บ๊ายบาย
วู้